ผู้นำของเขาเนี่ยก็คือชื่อว่ามูฮัมหมัดอัลจูลานีโจลานีนะครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเข้าไปทำสงครามในอิรักปี 2003 นะครับ โค่นล้มระบอบซัดดัมฮุเซนแล้วก็ยึดประเทศอิรัก นะครับตัวของ โจลานีเองเนี่ยนะฮะครอบครัวเขาโดยพื้นเพแล้วเนี่ยนะพ่อแม่เนี่ย เป็นคนจากที่ราบสูงโกลาน นะครับใน ซีเรียนะครับแต่ว่าไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ที่ซีเรีย นะฮะและได้มีโอกาสนะครับ ไปรับฟังนะฮะ การปลุกนะครับเร้านะให้มีการเข้าไปในอิรักเพื่อต่อต้านการยึดครองของสหรัฐอเมริกา นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่ามีการชักชวนกันให้ไปเป็นนักรบเพื่อที่จะขับไล่สหรัฐอเมริกาออกไปจากอิรัก ถูกไหมฮะคล้ายๆกับสมัยก่อนที่ มันเกิดนักรบมุจาฮิดีนในอัฟกานิสถานนะครับ ที่ลุกขึ้นมาเพื่อขับไล่โซเวียตออกไปจากอัฟกานิสถานในลักษณะเดียวกันเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ย โจลานีเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นหนุ่มนะหนุ่มมาก ใช่ไหมครับ หลังปี 2003 เนี่ยนะเขาก็ยังเป็นหนุ่มมาก ก็เข้าไปในอิรัก นะฮะพอเข้าไปในอิรักแล้วเนี่ยนะครับคุณอีกครับ ตอนนั้นเนี่ยประเทศอิรักเนี่ย มีกลุ่มต่อต้านสหรัฐอเมริกาเยอะแยะมากมายที่เป็นกลุ่มติดอาวุธ นะครับนับไม่ถ้วนเลยนะอย่างที่ เป็นที่รู้จักกันแล้วก็มีชื่อมีเสียงเนี่ยก็ประมาณ20กว่ากลุ่ม นะครับรวมทั้งกลุ่มอัลกออิดะห์ด้วย นั้นโจลานีก็ไปร่วมกับกลุ่มต่างๆนะครับไม่ว่ากลุ่มไหนก็แล้วแต่ถ้าใครที่มีเป้าหมายและอุดมการณ์คือการขับไล่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ไปร่วมด้วย ไปในฐานะ คนซีเรีย นะครับที่ มีความรักใน ดินแดนอาหรับนะครับและมองว่าสหรัฐอเมริกาเข้าไปเนี่ยเป็นการลุกลาน ถูกไหมครับเขาก็เข้าไปอยู่กับกลุ่มต่างๆนะครับรวมทั้ง กลุ่มที่เป็น เครือข่ายเป็นสมาชิกกับกลุ่มอัลกออิดะห์ด้วยอยู่ในอิรัก ใช่ไหมฮะก็เข้าไปร่วมกับพวกนี้ด้วยนะครับ จนกระทั่งนะครับ ปี 2011 ครับคุณอีกครับ เกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงขึ้นถูกไหมฮะและ มันก็มีการปราบปรามอย่างหนักเกิดขึ้นในประเทศซีเรีย ตรงนี้แหละครับพอเกิดเหตุการณ์ในซีเรียปั๊บบาชาร์อัสซาดใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชนเนี่ย โจลานี่เขาก็กลับจากอิรัก มาซีเรียมาตั้งกลุ่มของเขาเองฟังให้ดีนะตรงนี้ มาตั้งกลุ่มของเขาเองที่ ใช้ชื่อว่า อันนุสราฟรอนต์ นะฮะ อันนุสรานะครับหรือว่าเรียกง่ายๆอันนุสราก็ได้นะครับ ตั้งกลุ่มของเขาเองโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะโค่นล้มบาชาร์อัสซาด นะครับทีนี้ไม่ได้มีแค่กลุ่มเขาอย่างเดียวนะ มีกลุ่มของ ทหารแปรพักที่เรียกว่า FSA นะ Free Syrian Army อยู่ด้วย นะครับซึ่งไอ้ Free Syrian Army เนี่ยนะครับคุณอีก ได้รับการสนับสนุนจาก ตุรกีและสหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผยเลย
อืม
อย่างเปิดเผยเลยขณะนั้นโอบามาบอกว่า พวกนี้เป็นกบฏสายกลางที่สามารถสนับสนุนได้อเมริกาจะเข้าไปสนับสนุนกลุ่มนี้ ทีนี้ทั้งกลุ่ม FSA เนี่ย กับกลุ่มอันนุสราเนี่ย นะครับก็มีการร่วมมือกันประสานงานกันในการโค่นบาชาร์อาซาด นึกออกไหมฮะ เขาก็ร่วมมือกัน นะครับเพราะมีเป้าหมายและมีอุดมการณ์เดียวกัน นะครับ ทีนี้ ต่อมาเนี่ยนะครับ กลุ่มอันนุสราฟรอนต์เนี่ย นะฮะ ก็ถูกสื่อตะวันตก เรียกเขาว่าเป็น อัลกออิดะสาขาซีเรีย ใช่ไหมฮะกลุ่มอัลกออิดะสาขาซีเรีย แต่ว่าตัวเขาเองบอกว่าเขาเป็น เขาเรียกว่า มูจาฮิดีนเป็นนักรบ ที่ต่อสู้ ในซีเรียเพื่อที่จะโค่นบาชาร์อาซาดมากกว่าที่จะเป็น สมาชิกของกลุ่มอัลกออิดะหรือเครือข่ายของอัลกออิดะเขาไม่ได้ยอมรับนะฮะว่าเขาเป็นอัลกออิดะ แล้วเขาก็บอกด้วยในปี 2012 เนี่ย เขาบอกว่าและเขาก็ไม่ใช่ กลุ่มISI หรือว่า Islamic State of Iraq ตอนนั้นยังไม่มีกลุ่ม ISIS ยังไม่มีกลุ่มอิรักยังไม่มีกลุ่ม IS นะฮะ ในประเทศอิรักเนี่ย นะครับมีแต่มีกลุ่มที่ตั้งตัวเองขึ้นมาแล้วว่าเป็น Islamic State of Iraq นะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่ใช่กลุ่มนี้ด้วย พอเขาเข้ามาในซีเรียแล้วเขาไม่เกี่ยวกับกลุ่มไหนแล้ว นะฮะ แต่กลุ่ม ISI เนี่ยนะครับ พยายามที่จะ ชักชวนหรือว่าควบรวมกลุ่มอันนุสราให้เป็นพวกเดียวกับเขา แต่ว่า จุลานีไม่ยอม พอจุลานีไม่ยอมปั๊บเนี่ยไอ้กลุ่ม ISI ที่อยู่ในอิรักเนี่ยนะฮะก็เลย นะครับ บุกเข้ามาโจมตีฐานที่มั่นของ กลุ่มอันนุสราของโจลานีในซีเรีย จนแตกกระเจิง นะครับ หลังจากที่เสียที่มั่นนะครับไปแล้วในซีเรียนะครับ กลุ่ม ISI หรือว่า Islamic State of Iraq เนี่ยก็เปลี่ยนชื่อฮะ และขยายเป้าหมายของตัวเองให้ใหญ่ขึ้น ก็คือเปลี่ยนมาเป็น Islamic State of Iraq and Syria ก็คือพ่วงซีเรียเข้าไปเป็นที่มาของกลุ่ม ISIS นะครับตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา 2014 เป็นต้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มนี้อนุสราฟรอนต์เนี่ยนะครับตั้งขึ้นมาในปี 2011-2012 และเขาบอกว่าเขาเป็นนักรบ ในซีเรียที่จะโค่นบาชาร์ อัสซาดไม่ใช่สาขาของอัลกออิดะห์ และไม่ใช่สาขาของ กลุ่ม IS นะอันนี้เขาประกาศชัดเลยถึงแม้ว่าเขาจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกนี้มาก่อน ถูกไหมครับทีนี้ในซีเรียเองเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ได้มีแค่กลุ่มนี้หรือกลุ่ม FSA อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมันยังมีกลุ่มอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย นะครับที่ อยู่ต่อสู้เพื่อโค่นล้มบาชาร์ อัสซาด นะครับ ภายใต้การสนับสนุนของ สหรัฐอเมริกาและตุรกี นะครับกลุ่ม FSA แต่ตอนหลังเนี่ย สหรัฐมีปัญหากับตุรกีเนื่องจากสหรัฐไปสนับสนุนกลุ่ม เคิร์ด ที่อยู่ในซีเรียทางเหนือของซีเรียซึ่งเคิร์ดเนี่ย เป็นศัตรูเป็นหอกข้างแคร่ของตุรกี นะครับก็เลยทำให้มีปัญหากัน ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะ ในยุคของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ตุรกีก็เลย ให้สหรัฐอเมริกาเลือกว่าจะเลือกเคิร์ดหรือว่าเลือกตุรกีนะครับ สหรัฐอเมริกาก็ยังไปสนับสนุนกลุ่มเคิร์ดอยู่ นะครับทำให้ต้องแยกทางกัน นะครับการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกากับ กลุ่ม FSA เนี่ยก็จบลงไป ถูกไหมครับเหลือเพียงตุรกีเท่านั้นดังนั้น กลุ่มนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อ นะครับมาเป็นจาก Free Syrian Army เนี่ยมาเป็น Syrian National Army ก็คือกองทัพแห่งชาติซีเรีย นะฮะ เปลี่ยนชื่อนะครับส่วน กลุ่ม อันนุสราฟรอนต์เนี่ย ในช่วงนี้ก็เปลี่ยนชื่อเช่นเดียวกันเป็น จากอันนุสราฟรอนต์ก็เป็นอะไรนะฮะ HTS หรือว่า ฮายัตนะครับ ตาฮรีดอัชชาม นะฮะก็เปลี่ยนชื่อแม้กระทั่งกลุ่มเคิร์ด ในตอนเหนือเนี่ย ที่อเมริกาสนับสนุนอยู่เนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนชื่อจาก YPG มาเป็นSyrian Democratic Force หรือว่า SDF นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีกลุ่มต่อต้านเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในซีเรียแต่ว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ปี 2017 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับมันมีการประชุมที่ผมก็เคยคุยกับคุณอีกไปแล้วว่า มันมีการประชุมอยู่ฟอรัมหนึ่งนะครับนั่นก็คือ การประชุมระหว่างตุรกีรัสเซียและอิหร่าน เพื่อที่จะ หาทางออกใน วิกฤตซีเรียร่วมกันไปประชุมที่อัสตานา ประเทศคาซัคสถานประชุมกันมาแล้ว นะครับจนถึงตอนนี้เข้าใจว่าประมาณ22ครั้ง22ครั้ง นะครับ บทสรุปของการประชุมนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังหาทางออกไม่ได้แต่ว่าสามารถ สร้างพื้นที่กันชน พื้นที่ safe zone ขึ้นมาได้และเอากลุ่ม ต่อต้านต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้น นะครับจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยแหละครับที่กลุ่มต่อต้านเหล่านี้เนี่ยตัดสินใจ นะครับบุกยึดกรุงดามัสกัสแล้วก็ประสบความสำเร็จ นะฮะ ตรงนี้น่าสนใจครับคุณอีกครับ น่าสนใจ นะครับ ถ้าเราดูจาก ท่าทีของรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีเนี่ยเขาบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยในการพูดคุยในการหาทางออก กรณีของซีเรียเนี่ยเขาพยายามที่จะบอกกับ อิหร่านและบอกกับรัสเซียว่า มันไม่มีประโยชน์ นะฮะที่จะไปอุ้มบาชานาซาด นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะไปอุ้มบาชานาซาด แล้วก็พยายามชี้ให้เห็นว่า โทษของการอุ้มบาชานาซาดสนับสนุนบาชานาซาดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ว่า ตัวของ บาชานาซาดเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ยอมที่จะ รับข้อเสนอนะครับของทางฝ่ายตุรกีหรือแม้แต่ รัสเซียและอิหร่านนะฮะข้อเสนอก็คือพยายามทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาพยายามให้มีการเลือกตั้งนะครับจนแล้วจนรอดเนี่ยก็ ไม่ยอม นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนหลังเนี่ย มันมีลักษณะของการ ชิงจังหวะและการวัดใจกันพอสมควร นั่นก็คือ ตุรกีเนี่ยนะฮะ ได้ส่งสัญญาณนะครับไปถึงรัสเซีย และอิหร่านแล้วแหละนะครับว่า จะ บุกแล้วก็จะยึดดามัสกัสจะโค่นบาชาร์อัสซาด นะแบบที่เราเห็น นะครับตุรกีก็น่าจะ ส่งสัญญาณแล้วนะฮะแต่ว่า ตุรกีก็คง ประเมินแล้วนะครับว่า รัสเซียเนี่ย จะถอย อิหร่านก็จะไม่หนุนบาชาร์อัสซาดเพราะว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยยังติดพันอยู่กับ ปัญหาของตัวเองอยู่ ถูกไหมครับ มันคล้ายๆกับตอน ปี 2019 ครับคุณอีกครับตอนนั้นเนี่ย ตุรกีภายใต้เอร์โดกันเนี่ย นะฮะได้บุกเข้ามาทางตอนเหนือของซีเรีย เพื่อที่จะสร้างไอ้เขตกันชนตามแนวชายแดนแล้วก็เอาผู้ลี้ภัยกลับเข้ามาซึ่งมันเป็นพื้นที่ของชาวเคิร์ด สหรัฐอเมริกาตอนนั้นในสมัยทรัมป์บอกว่าเฮ้ยอย่าเข้ามานะ เข้ามานี่อันตรายมากอเมริกาจะไม่ยอมนะ แต่ปรากฏว่าตุรกีก็บุกเข้ามาเป็นการ ประเมินสถานการณ์ของตุรกีว่า อย่างไรเสียถ้าตุรกีบุกเข้ามา อเมริกาไม่น่าที่จะ กล้าเสี่ยงหรือมาปะทะ ขัดแย้งกับตุรกีตรงนั้น นะครับเพราะอย่างน้อยก็ยังเป็นสมาชิกนาโต้ด้วยกันอยู่ นะครับผลสรุปก็คือ โดนัลด์ทรัมป์ก็ไม่ได้ มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆครั้งนี้ก็เช่นกันผมคิดว่าตุรกีเองเนี่ยก็วัดใจนะฮะ รัสเซียและอิหร่าน นะแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วว่า เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย สองประเทศนี้ก็ต้องยอมปล่อยบาชาร์อาซาด นะเราจึงเห็นว่าบาชาร์อาซาดเนี่ยนะครับ ล่าสุดเมื่อ 2-3 วันก่อนมีแถลงการออกมา
อืม
ครั้งแรกจากรัสเซีย บอกว่าเขาเนี่ย ได้ นะฮะออกจากดามัสกัสนะครับไปที่ ฐานทัพของรัสเซียที่อยู่รัฐเกียทางตะวันตกติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตอนที่ฝ่ายต่อต้านเนี่ยรุกเข้ามานะครับ แล้วก็พบว่า ทหารซีเรียเนี่ย ถอยไม่ยอมต่อต้านไม่ยอมสู้กับ ฝ่ายต่อต้าน นะครับทางรัสเซียจึง ขอให้ อพยพนะฮะลี้ภัยออกจากซีเรีย นะครับแล้วก็บินผ่านน่านฟ้าที่ไหนครับ น่านฟ้าตุรกี เข้าไปใน รัสเซีย นะคือผมกำลังจะบอกว่า ดีลครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็น ละครหรอกครับมันเป็น เหตุการณ์ของการชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกัน นั่นก็คือการที่ตุรกีเนี่ย นะครับตัดสินใจแบบนี้แล้ว นะแล้วก็ส่งสัญญาณไปถึงรัสเซียอิหร่าน นะครับส่วนรัสเซียกับอิหร่านเนี่ยนะฮะผมคิดว่า รัสเซียเองก็ให้สัญญาณนี้ไปกับทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลด้วย เราจึงเห็นอะไรครับ เราจึงเห็นว่าอิสราเอลเนี่ย ทำข้อตกลงหยุดยิงกับ ฮิสบุลลอฮ์ ทำข้อตกลงหยุดยิงกับฮิสบุลลอฮ์
อืม
ปิดแนวรบตรงนั้นแล้วมา มุ่งถล่มโจมตีในซีเรียหลังจากที่กบฏเนี่ย ยึดอำนาจได้ นะครับแล้วเห็นไหมฮะ คุณอีกครับท่านผู้ชมฮะ พอตุรกีสนับสนุนฝ่ายต่อต้านยึดอำนาจบาชาร์อัสซาดได้แทบจะไม่มีการต่อสู้แต่ที่สำคัญเราไม่เห็นว่า ระหว่างรัสเซียกับตุรกีจะมีปัญหาอะไรกัน เราไม่เห็นว่าอิหร่านจะแสดงความไม่พอใจหรือว่า โจมตี นะครับตุรกี อย่างที่ควรจะเป็น นะฮะ ทีนี้เอาละ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก นะครับกลุ่ม HTS ขึ้นมามีอำนาจ แต่สิ่งที่น่าสนใจและน่าประหลาดใจนะฮะคุณอีกครับ อย่างที่ผมเรียนว่ากลุ่ม HTS เนี่ยมีพัฒนาการมาจากกลุ่มอันนุสราใช่ไหม แล้วกลุ่มอนุสราทั้งกลุ่มอนุสราฟรอนต์ ทั้งกลุ่ม HTS นะครับสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายอยู่นะฮะ ใช่ไหม คราวนี้ความน่าสนใจคือหลังจากที่กลุ่มนี้เนี่ยยึดอำนาจในซีเรียได้เนี่ย สื่อตะวันตกนำเสนอว่า กลุ่มพวกนี้เป็นฝ่ายต่อต้านนะครับที่สามารถโค่นบาชาร์อัสซาดได้ นะจะใช้คำว่าเป็นฝ่ายปฏิวัตินะครับเป็นฝ่ายกบฏฝ่ายต่อต้านอะไรก็แล้วแต่แต่จะไม่ได้เน้นนะฮะ ว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายถ้าไม่ลงไปอ่านในเนื้อข่าวจริงๆเนี่ย มันจะไม่ปรากฏภาพของการก่อการร้าย ซึ่งตรงนี้มันผิดปกติผิดวิสัยมากนะซึ่งผมก็ มองแล้วว่าอ๋อถ้ามาในรูปนี้เนี่ย นั่นแปลว่า กลุ่มตะวันตกหรือสหรัฐอเมริกานะครับที่มีอิทธิพลกับสื่อกระแสหลักเนี่ย น่าจะ น่าจะเตรียมการบางอย่างนะครับ ที่จะ ปรับความสัมพันธ์เชื่อมความสัมพันธ์หรือเชื่อมต่อกับกลุ่มนี้เพื่อเข้าไปมีอิทธิพลในซีเรียให้ได้ นะครับตอนหลังเป็นไงฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ย พยายามจะเชื่อมต่อกับกลุ่ม HTS ละ กลุ่ม HTS บอกว่าไม่ได้ มีปัญหากับใคร นะผมคิดว่าการวางตัวแบบนี้มันเป็นกลยุทธ์ที่ สำคัญของกลุ่ม HTS เขารู้ว่าพื้นที่ ของซีเรียเนี่ยสำคัญขนาดไหน นะครับซีเรียเนี่ย ความสำคัญของมันเนี่ยนะฮะในแง่ ของ ภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ว่าไป นะฮะ แต่ในอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับ อิสราเอล นะฮะ และไม่ได้มีข้อ ตกลงสันติภาพกับอิสราเอลเหมือนกับอียิปต์หรือจอร์แดน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ย การที่กลุ่ม ติดอาวุธนะครับกลุ่มฝ่ายต่อต้านขึ้นมายึดอำนาจได้เนี่ยมันไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่า กลุ่มพวกนี้เนี่ยนะฮะจะดำเนินความสัมพันธ์กับอิสราเอลอย่างไรจะเป็นศัตรู หรืออย่างไร ถูกไหมฮะแต่ ถ้ามองย้อนกลับไปในสมัยบาชาร์อาซาดเนี่ย มีพรมแดนติดกันก็จริง นะครับ เป็นพันธมิตรกับอิหร่านก็จริง นะฮะ อยู่ตรงข้ามกับอิสราเอลก็จริงแต่ว่าบาชาร์อาซาดเนี่ย ไม่เคยแสดงท่าทีที่จะโจมตีอิสราเอลเลย นะแม้ว่าจะถูกอิสราเอลโจมตีเข้าไปเนี่ยก็ไม่ตอบโต้ด้วย ใช่ไหมครับ ซึ่งการที่บาชาร์อาซาดไม่ตอบโต้เข้าไปเนี่ย นะผมก็คิดว่าหนึ่งซีเรียเข้าใจดีว่า ระบบป้องกันของตัวเองเนี่ยนะฮะ ยังไม่สามารถ ป้องกันการโจมตีของอิสราเอลได้ สอง ทางรัสเซียที่อยู่ใน ซีเรียเนี่ย นะครับก็คงไม่ต้องการ เห็นนะครับซีเรียโจมตีเข้าไปในอิสราเอล นะเพราะว่ารัสเซียกับอิสราเอลเนี่ย นะครับ ก็มีความสัมพันธ์นะครับพิเศษกันเหมือนกัน นะฮะอย่างน้อยที่สุดก็คือ ไม่ต้องการที่จะเป็นศัตรูต่อกัน เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้ว กลุ่ม HTS เนี่ยเขาเห็นเลยว่า ซีเรียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใครๆก็อยากเข้ามามีอิทธิพล ดังนั้นการที่บอกว่าเขา ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครก็เท่ากับให้ความหวังกับทุกกลุ่ม นะครับ แล้วถ้ากลุ่มไหนที่ มากดดัน นะฮะหรือว่า ไม่ยอมรับเขามีปัญหาเขาก็อาจจะ ไปหาอีกกลุ่มหนึ่ง ไปเข้าหาอีก กลุ่มอื่นก็ได้ นะผมว่ามันเป็นการ วางแผนวางกลยุทธ์มา อย่างดีนะครับทีนี้ ข้อสังเกตหนึ่งที่ผมคิดว่าเรา อาจจะต้องดูด้วยเนี่ยนะฮะก็คือว่า วันนี้เนี่ยกลุ่ม HTS ในซีเรียเนี่ยไม่ได้พูดถึง อิรักไม่ได้พูดถึงปัญหาปาเลสไตน์อะไรมากนักด้วย แต่เขาจะโฟกัสไปที่การ สร้างประเทศขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งของซีเรีย ก็คือพูดง่ายๆว่ามุ่งความสนใจกับเรื่องภายใน มากกว่าเรื่องข้างนอก ถามว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นท่าทีที่ เราจะมองมันยังไง นะผมคิดว่า ถ้าย้อนกลับไปมองอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ตอนที่เขาตั้งกลุ่มอนุสราฟรอนต์ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ ไม่ได้สนใจปัญหาในอิรักไม่ได้สนใจในปัญหาที่ไหนละแต่เขาต้องการที่จะโฟกัส ในซีเรียของเขา นะมันก็คล้ายๆกับ เป็นแนวทางเดิมของเขาอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทั้ง สหรัฐอเมริกา นะครับก็ต้องการเจรจาคุยกับ HTS เพื่อหาพื้นที่ของตัวเองใน ซีเรียนะเพราะมันไปผูกพันผูกโยงกับ ความมั่นคงของอิสราเอล และการ แทรกตัว นะฮะเข้าไปในพื้นที่ที่รัสเซียเนี่ยเคยมีอิทธิพลอยู่ถูกไหมครับรัสเซียเองก็คุยกับ HTS ขอคงกำลังทหารนะฮะจำนวนหนึ่ง นะครับในซีเรียโดยเฉพาะ แถบที่อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นะครับอิหร่านเองผมก็คิดว่าอิหร่านก็ยังมีเครือข่ายนะครับกลุ่มของตัวเองอยู่ในซีเรีย นะก็ ต่อไปก็คงต้องหาทางที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่มของตัวเองอยู่ ในซีเรียตุรกีนี่แสดงบทบาท นำที่สำคัญ ในซีเรียเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซีเรียตุรกีเนี่ยนะฮะ ก็เตือนอิสราเอลแล้วนะฮะว่า อิสราเอลนะไม่ควรเข้ามาโจมตีในซีเรีย ถ้าโจมตีในซีเรียก็เท่ากับ โจมตีชาวซีเรียและตุรกีด้วยนะเพราะฉะนั้นอาวุธที่ถูกทำลายลงไประบบป้องกันต่างๆที่อิสราเอลทำลายลงไป หลายจุดในซีเรียเนี่ย นะครับ มันก็จะถูก แทนที่ด้วยอาวุธจาก รัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นโดรนไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ รัสเซียก็โทษนะตุรกี จากตุรกีก็จะเอามา เสริมนะครับกำลังของซีเรียตรงนี้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า เราอาจจะเห็นนะครับ กับ ประการที่สองเนี่ย เป็นไปได้ไหมนะครับที่ ตุรกีนะครับอิหร่านและรัสเซียซึ่ง พูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ในการประชุมอัสตานาอย่างที่ผมเรียนให้ฟังเนี่ย นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะมา ร่วมกัน นะฮะร่วมกันลงขันกันในการ เข้ามาวางนะครับ อิทธิพลผลประโยชน์และการป้องกันประเทศซีเรียร่วมกัน นะก็คือพูดง่ายๆว่า แบ่ง อำนาจกันในซีเรียหลังจากที่ไม่มีบาชาร์ อัสซาดแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันทำไม่ได้เนื่องจากมันมีบาชาร์ อัสซาดอยู่และบาชาร์ อัสซาด ไม่ยอมแชร์อำนาจให้กับ กลุ่มนะฮะต่างๆในประเทศรวมทั้งกลุ่มเคิร์ดด้วยกลุ่ม ต่อต้านด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่มีบาชาร์ อัสซาดแล้วนะครับแล้วตุรกี ก็ต้องการผลักดันให้มีการเลือกตั้งนะครับให้มีตัวแทนของ กลุ่มต่างๆเนี่ยนะเข้ามามีส่วนในการ ปกครองประเทศ นะเพราะฉะนั้น อิหร่านเองรัสเซียเองเนี่ยนะครับหรือตุรกีเนี่ยนะผมคิดว่าตัวแสดงต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็คงจะต้องการเข้ามา รักษานะครับหรือ วาง นะครับ อิทธิพลของตัวเองในซีเรีย นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็จะ เข้ามา มีอิทธิพลแทนที่นะครับในซีเรียด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตานะครับกับประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะ เรียนเนี่ยนะก็คือ อนาคตของซีเรียเนี่ยนะครับวันนี้ ทางตุรกีนะครับก็ยืนยันแล้วว่า คนซีเรียเท่านั้นที่จะเป็นคนกำหนดเป็นคน ตัดสินใจ นะครับและเราต้องจับตาดูฮะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การเจรจาเปลี่ยนผ่านนะครับ มันจะนำไปสู่การ แบ่งสรรอำนาจกันอย่างไร ใน ซีเรีย นะจะเป็นประเทศซีเรีย เดียวนะครับ อย่างที่มันเป็นมาแล้วก็แชร์อำนาจกันกับทุกฝ่ายหรือว่ามันจะถูก แบ่งนะครับออกเป็น ในระบอบสาธารณรัฐ นะแบ่งเขตการปกครองกันระหว่าง เคิร์ดกับ กลุ่มฝ่ายต่อต้าน นะครับเคิร์ดก็จะได้รับการสนับสนุนจาก สหรัฐอเมริกาจากอิสราเอลฝ่ายต่อต้านก็จะได้รับการสนับสนุนจาก ตุรกีอย่างนี้เป็นต้นหรือ นะฮะเลวร้ายที่สุดก็คือการ เกิด chaos ใช่ไหมครับ ความโกลาหลวุ่นวายแล้วก็ การแตกนะครับ หรือการฉีก ซีเรียออกเป็น ชิ้นๆนะครับเป็น ประเทศเล็กประเทศน้อยไปเลยอันนี้ ก็เป็น ฉากทัศน์ที่น่าจะเลวร้ายที่สุดซึ่งกลุ่ม HTS เนี่ย ก็ไม่ต้องการให้มันเกิดแบบนั้น เขาก็เลยพยายามประสานนะครับกลุ่มฝ่ายต่างๆรวมทั้งกลุ่ม เคิร์ดเนี่ยนะให้ เข้ามา มีส่วนในการจัดการการปกครองในซีเรียในระยะต่อไป นะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูครับคุณอีกครับ